เรื่องราวของแจ็คบูเชอร์นักสู้ใต้ดินที่ต้องต่อสู้เพื่อหาเงินมาไถ่ค่าบ้านของแม่บุญธรรม เขาต้องพัวพันกับแก๊งอาชญากรรม และเขาต้องเอาชีวิตรอดในเส้นทางของเขาให้ได้ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และในวันนี้ผมจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Rumble Through the Dark หนังปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเริ่มเรื่องมาในเมืองเซนโจหญิงสาวคนหนึ่งได้นำเด็กทารกผู้ชายมาทิ้งไว้หน้าโบสถ์ต่อมาแจ็คบูเชอร์เด็กทารกคนนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นนักมวย เขาอยากรู้ชาติกำเนิดของตัวเอง และชีวิตของเขาก็แลกมาจากการต่อสู้บนสังเวียน ต่อมาแจ็คที่นอนอยู่บนเก้าอี้ก็ถูกปลุกโดยชายแก่ที่เป็นลูกน้องของบิ๊กมาม่าและถามว่าหากเขาต้องการมากกว่านี้สองเท่าต้องทำให้ไหปลาร้าแตกแจ็คก็บอกว่าเขาล้มมวยให้แล้วไงก่อนจะรับเงินและเดินจากไปตัดภาพไปในวัยเด็ก แจ็คถูกรับเลี้ยงโดยแมรี่แอนแม่บุญธรรมของเขา พอเขาโตขึ้น เขาก็หาเลี้ยงชีพด้วยการชกมวย และเขาก็เป็นหนี้นอกระบบของบิ๊กมาม่าซึ่งเงินที่หามาได้ก็ต้องจ่ายหนี้คืน ต่อมาที่คาสิโนแห่งหนึ่ง แจ็คก็ลองมาเสี่ยงโชคดู เขาได้เงินมา หกพัน กว่า แต่ก็ยังอยากเสี่ยงดวงต่อ และโชคก็เข้าข้างเขา ต่อมาแจ็คได้ออกมาสูบบุหรี่ และก็ดูว่าเขาเหลือหนี้ที่ต้องจ่ายเท่าไหร่ ในตอนนั้นเองชายคนหนึ่งก็มาขอไฟแช็กจากเขา และเมื่อแจ็คเห็นรอยสักก็รู้ทันทีว่าคือคนของบิ๊กมาม่า ชายคนนั้นก็บอกว่าเจ้านายอยากคุยกับเขา แต่แจ็คกลับต่อยชายคนนั้นไป ซึ่งชายคนนั้นก็ฟาดกลับ ทั้งสองต่างแลกหมัดกัน และดูเหมือนว่าแจ็คจะได้เปรียบ แจ็คล็อกคอชายคนนั้นไว้ก่อนที่มันจะนิ่งไปหลังจากจัดการชายคนนั้นแล้ว เขาก็รีบมาแลกชิปที่เคาน์เตอร์อย่างเร่งรีบ เมื่อได้เงินแล้ว เขาก็ขับรถออกจากคาสิโนทันที ต่อมาแจ็คหยิบรูปแม่บุญธรรมของเขาออกมาดู และนึกถึงตอนเด็กที่เธอสอนเขาขับรถครั้งแรก และหนังก็ตัดภาพมาที่ร้าน Pumping Two Piece ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมัน แจ็คขับรถมาที่นี่ตามรายชื่อในสมุดโน้ตของเขา ในตอนนั้นชายผิวสีสามคน และสเกลลี่ชายผิวขาวอีกหนึ่งคน ก็มองดูเขาอยู่ แจ็คถามว่าปั๊มยังใช้ได้ใช่ไหม ชายผิวสีคนหนึ่งก็พูดว่าเขาถามทุกครั้งที่มาที่นี่ สเกลลี่ที่อยู่ด้านนอกได้ยินเสียงว่าเป็นแจ็คก็รีบกลับเข้าไปข้างในทันทีจากนั้นชายผิวขาวก็โทรหาเอิญลูกน้องของบิ๊กมาม่า ด้านบิ๊กมาม่าเมื่อได้ยินชื่อแจ็คก็ตื่นทันที บิ๊กมาม่าก็แย่งโทรศัพท์และบอกว่าให้จับแจ็คมาที่นี่ และสเกลลี่จะได้ไม่ต้องติดค้างเธอ ในตอนที่แจ็คเติมน้ำมัน สเกลลี่ก็เข้ามาทักทายเขา และขอติดรถไปด้วยได้ไหม แจ็คเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ แต่สเกลลี่ก็ตือไม่เลิก ก่อนที่เขาจะบอกให้ขึ้นรถ สเกลลี่เลยให้เงินเขาและขึ้นรถไประหว่างทางทั้งสองก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อย แต่แล้วสเกลลี่ก็ใช้มีดจ่อคอมาที่แจ็คพร้อมบอกให้เขาขับรถตรงไป ในตอนนั้นมันก็สนใจว่ามีอะไรอยู่ในเก๊ะ สเกลลี่ก็เลยเปิดดู และพบว่าด้านในมีเงินโคตรเยอะ แต่ทว่าตอนนั้นแจ็คก็ขับรถเข้าไปในไร่ข้าวโพด และต่อสู้กันบนรถ จากนั้นรถก็เสียหลัก ซึ่งแจ็คก็คิดถึงเรื่องในวัยเด็กที่เขาถูกเพื่อนล้อว่าเป็นลูกเลสเบี้ยน เขาพยายามออกจากรถ และเหมือนจะมองเห็นแม่ของเขาในไร่ข้าวโพด อีกด้านหนึ่งของไร่ข้าวโพดก็มีกลุ่มคานิวาลขับรถผ่านมา แอนเนตหญิงสาวหนึ่งในสมาชิกของแก๊งก็กำลังหลับอยู่ บารอนหัวหน้าคานิวาลจึงบอกให้ทุกคนชะลอรถเพราะเห็นรถของแจ็คจอดอยู่ พอลงไปตรวจสอบบารอนก็เจอสเกลลี่นอนจมกองเลือดอยู่ และสภาพก็ไม่น่ารอด จากนั้นแอนเนตก็เหยียบถุงกระดาษ เธอหยิบมันขึ้นมา และพูดว่ามันหนักนะเนี่ย ซึ่งเธอก็เห็นเงินในถุงกระดาษ บารอนก็บอกให้เธอหยิบไปเลย เธอจึงซ่อนมันในเสื้อ และหนังก็ตัดภาพมาที่บาร์แห่งหนึ่ง แจ็คกำลังฟุบอยู่บนโต๊ะ เจ้าของบาร์ก็พูดว่าตื่นได้สักที แจ็คถามว่ามีใครมากับเขาไหม เจ้าของบาร์ก็บอกว่าไม่มี ก่อนที่เจ้าของบาร์จะขอเก็บ ยี่สิบ ดอลลาร์ที่เป็นค่าเหล้า แจ็คเนี่ยก็หยิบเงินออกมาจ่าย ก่อนบอกว่าให้พาเขากลับไปที่รถ จากนั้นเจ้าของบาร์ก็ขับรถมาส่งที่ไร่ข้าวโพด แจ็คลงจากรถและเดินไปที่รถของเขา เขามองหาถุงเงินของเขาแต่ก็หาไม่เจอ ก่อนที่จะเจอร่างของสเกลลี่ที่อยู่ไม่ไกลนัก เขาจึงนำผ้ามาห่อร่างของสเกลลี่และแบกขึ้นท้ายรถและขับไปที่โรงไม้พร้อมเปลี่ยนเสื้อผ้า จากนั้นแจ็คก็ขับรถต่อไปทางด้านแก๊งคาราวานก็เตรียมสถานที่เพื่อแสดงคืนนี้ แอนเนตก็ถามบารอนว่าจะแบ่งเงินยังไง บารอนก็บอกว่าเงินไม่ใช่ประชาธิปไตยหรอก เธอบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนเป็นลางร้าย บารอนก็ถามว่าเธอยังคิดจะเจอพ่ออยู่ไหม แอนเนตก็นิ่งไป บารอนก็พูดต่อว่าเขาไม่น่าพูดเลยทางด้านแจ็คก็ขับกลับไปที่บ้านของแม่บุญธรรม แต่ว่าบ้านก็ถูกธนาคารยึดไปแล้ว จากนั้นเขาก็ขับรถไปที่บ้านพักคนชราเพื่อไปเจอกับแม่ เขาเห็นแม่นอนอยู่บนเตียง ซึ่งแม่เนี่ยก็ถามว่าเขาเป็นใคร แจ็คก็บอกว่าเขาเอง ด้านแจ็คก็ขอโทษแม่ก่อนจะกอดเธอไปตัดภาพกลับมาที่กลุ่มคานิวาล ลิกกี้โจ หนึ่งในกลุ่มก็เดินเข้ามาหาบารอน ลิกกี้พูดว่าเขาเห็นแอนเนตหยิบถุงอะไรบางอย่างออกมา พร้อมวางประแจบนโต๊ะ บารอนก็พูดว่าพวกเราเจอบางอย่างจริง แต่เขาคิดว่าลิกกี้คงไม่ชอบมันหรอก ซึ่งในตอนนั้นบารอนก็หยิบปืนออกมา และพูดว่าเขาจะเอาประแจมาสู้กับปืนงั้นหรอต่อมาหลังจากที่คานิวาลปิดแล้ว ดูเหมือนฝนก็กำลังจะตก แอนเนตก็ออกมาด้านนอก ทางด้านแจ็คก็กำลังขับรถไปต่อ เขาเข้าไปที่บ้านของบิ๊กมาม่า ทางด้านนอกก็มีคนของบิ๊กมาม่ากำลังปาร์ตี้อยู่ ในตอนนั้นเอิญก็ถามบิ๊กมาม่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับสเกลลี่ ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่รู้ ในตอนนั้นรถของแจ็คก็ขับเข้ามา เขาแบกร่างของสเกลลี่เข้าไปในบ้าน แจ็คก็บอกว่าเขาหามาให้แล้ว แต่สเกลลี่มาขวางเอง จากนั้นแจ็คก็บอกว่าเงินหายไป แต่เหมือนบิ๊กมาม่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ซึ่งเธอก็บอกต่อว่าไม่เคยเห็นใครล้มมวยเก่งได้เท่าเขาเลย แจ็คก็ถามว่าเธอตั้งค่าหัวเขาเท่าไหร่ บิ๊กมาม่าก็ตอบกลับมาว่ามันมากพอที่จะมีคนมาตามล่าเขา และแจ็คก็บอกต่อว่าเขาหาของมีค่าเปลี่ยนเป็นเงินให้เธอได้ ด้านบิ๊กมาม่าก็บอกต่อว่าเธออยากให้เขารู้ไว้ เธออยากให้เขาเป็นแจ็คที่เธอเคยรู้จัก เธอไม่สนว่าเขาจะปวดหัวหรืออะไร แต่เขาต้องชกมวยให้เธอ พร้อมขู่จะเอาชีวิตแจ็คก่อนที่เธอจะนาบตาประทับที่หน้าอกของแจ็ค ด้านแจ็คก็ร้องด้วยความเจ็บปวด หลังจากที่ถูกตีตาแจ็คก็อาการแย่ บิ๊กมาม่าก็โยนถุงให้เขา และบอกให้เขาเอาร่างของสเกลลี่ไปฝังซะ หลังจากฝังเรียบร้อย เขาก็กลับมาที่ห้องพักด้วยความเหนื่อยล้าพร้อมระบายความโกรธตัดภาพมาที่แอนเนตเธอพักในรถบ้านของเธอ แต่ทว่าในตอนนั้นเอง ลิกกี้ก็แอบย่องเข้ามาดูเธอที่หน้าต่าง เขาเห็นเธอกำลังนั่งมองซองกระดาษ แต่เขาก็ทำเสียงดังจนเธอรู้ตัว ทางด้านแอนเนตก็ออกมาจากห้องพักเธอ และเห็นลิกกี้กำลังซ่อมเครื่องเล่นอยู่ เขาเห็นเธอออกมาก็จ้องเธอ และพูดว่าทำไมมือเธอไม่เคยสกปรกเลย ซึ่งเธอก็บอกว่ามือเธอก็สกปรกนะ แต่ไม่สกปรกเท่ากับเขา แอนเนตก็ไม่สนใจและเดินหนีไปก่อนที่เธอจะมาคุยกับบารอนและบอกว่าเหมือนลิกกี้เนี่ยจะรู้อะไรบางอย่างแต่บารอนก็บอกว่าเธอไม่ต้องไปกังวลหรอกลิกกี้โง่จะตายแอนเนตจึงบอกว่าเธอนอนไม่หลับคิดไปซะทุกเรื่องและบอกว่าเธออยากจะไปขับรถเล่นจากนั้นแอนเนตก็ขับรถของบารอนออกไปลิกกี้เนี่ยก็มองตามเธอไปพร้อมมองซองเงินไปด้วยจนกระทั่งเธอได้ขับผ่านแจ็คที่ดื่มเบียร์ข้างทางอยู่ก่อนที่แอนเนตจะแวะเติมน้ำมันแจ็คเนี่ยก็มองไปที่เธอทางด้านลิกกี้ก็ขับรถตามเธอมาด้วยจากนั้นลิกกี้ก็หาจังหวะลากแอนเนตเข้าไปในลานล้างรถแอนเนตพยายามดิ้นรนแต่ลิกกี้ก็ค้นตัวเธอแจ็คได้เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งเข้าไปช่วยเธอหลังจากเขาแยกลิกกี้ออกมาได้ลิกกี้เนี่ยก็ดึงประแจออกมาด้านแจ็คก็สวมสนับมือของเขาก่อนต่อยไปที่ท้องของลิกกี้แอนเนตก็เตะซ้ำจากนั้นเธอกับแจ็คก็เดินออกมาด้านแจ็คถามว่าเราเคยรู้จักกันไหมเธอบอกว่าไม่รู้จักแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเธอและก็ขึ้นรถไปแต่ทว่าตอนนั้นเองเจนนี่แฟนคลับที่ตามแจ็คมาหลายปีก็เข้ามาทักทายเขาด้วยความดีใจและบอกว่าไม่น่าเชื่อที่จำไม่ได้แอนเนตก็ได้ยินพวกเขาคุยกันด้านแจ็คก็ขอโทษที่จำเธอไม่ได้เจนนี่จึงแนะนำตัวกับเขาและบอกว่าเขากับเมมฟิสเคยชกในคืนเดียวกันตอนนั้นแจ็คเด็กกว่านี้มากและหน้าตาดีด้วยด้านแจ็คก็ชมว่าเธอก็สวยเธอถามเขาว่ายังชกอยู่ไหมด้านแจ็คก็ถามกลับว่าสภาพตอนนี้ของเขาคิดว่ายังจะสามารถชกได้อยู่ไหมเธอก็บอกว่าสภาพของเขาไม่ได้มีผลอยู่แล้วมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เดาทางเขาได้และเธอก็เชื่อว่าตอนนี้พระเจ้าเองก็ยังเดาทางไม่ถูกก่อนที่เจนนี่จะบอกให้แจ็คดูแลตัวเองและก็จากไปด้านแอนเนตก็ยังมองมาที่แจ็คก่อนที่แจ็คจะกลับไปหยิบขวดเบียร์และเดินจากไป จากนั้นแจ็คก็กลับมาขึ้นรถด้านแอนเนตก็ได้เข้าไปในร้านขายของชำและถามเจนนี่ว่าแจ็คเป็นนักมวยเหรอเธอก็บอกว่าเขาเนี่ยชกทุกอย่างจนเป็นนักสู้ชั้นหนึ่งหมัดปะทะหมัดไม่มีการป้องกันแอนเนตเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันต่อมาแจ็คก็ขับรถกลับมาที่บ้านของแม่บุญธรรมอีกครั้งเขายังคงมองไปที่เครื่องปั้นที่เธอวางไว้ก่อนจะเข้าไปจับรูปปั้นหมาและเหยือกที่เขาเคยช่วยเธอปั้นก่อนจะมองไปที่กระสอบทรายที่แขวนอยู่ซึ่งแจ็คก็เดินสำรวจรอบบ้านอยู่พักหนึ่งในตอนนั้นแอนเนตก็ขับรถตามมาทางด้านแจ็คก็ถือค้อนเพื่อทุบประตูที่ติดผนังก่อนนำกล่องที่เขาเคยซ่อนออกมาเขาเปิดมันและเห็นโน้ตที่เขียนในนั้นหลายใบและมีแล็กเก็ตในสมัยเด็กที่แม่ของเขาเคยให้ไว้เขาร้องไห้ออกมาก่อนจะถือกล่องและออกไปนอกบ้านแต่แอนเนตก็ทักเขาก่อนด้านแจ็คก็ไม่ได้สนใจเธอเธอจึงบอกว่าเธอแค่อยากจะขอบคุณเขาด้านแจ็คก็ถามว่าเธอตามเขามาด้านแอนเนตก็บอกต่อว่าใช่แต่เธอมีเหตุผลและบอกว่าเธอมีเรื่องอยากจะถามด้านแจ็คก็ถามกลับว่าเธอเป็นตำรวจงั้นหรอซึ่งแอนเนตก็ถามต่อว่าเธอเนี่ยเหมือนตำรวจหรอเมื่อได้คำตอบแล้วแจ็คเนี่ยก็จะเดินขึ้นรถแต่แอนเนตก็พูดออกมาว่าเธอได้ยินจากเจนนี่ว่าเขาเป็นนักมวยซึ่งแจ็คก็บอกว่าเรื่องนั้นมันนานมาแล้วแต่เธอเรียกเขาไว้แจ็คก็บอกว่าเธอไม่ใช่ตำรวจเขาก็ต้องไปแล้วฟ้าใกล้มืดแล้วซึ่งแอนเนตก็ขอร้องให้แจ็คฟังเธอก่อนแต่แจ็คก็สตาร์ทรถแต่กลับกลายเป็นว่ารถของแจ็คนั้นสตาร์ทไม่ติดจึงทำให้เขาหัวเสียแอนเนตเนี่ยก็เข้าไปดูและพูดว่าดูเหมือนว่าเขาต้องการคนไปส่งนะซึ่งแจ็คก็ตอบว่าใช่เขาต้องการคนไปส่ง จากนั้นแอนเนตก็ขับรถมาส่งแจ็คที่บ้านพักคนชราต่อมาแจ็คก็นั่งข้างเตียงและคุยกับแมรี่เขาบอกว่าต้องฟังบางอย่างที่เขาจะพูดบางครั้งเธออาจจะไม่เข้าใจแต่ก็ไม่เป็นไรพร้อมจับมือของแมรี่ไว้และบอกว่าเธอได้สูญเสียที่ดินของครอบครัวไปแล้วก่อนจะบอกว่าบ้านจะถูกยึดทางด้านแอนเนตก็เปิดดูสมุดโน้ตของแจ็คและเห็นหนังสือประกาศยึดทรัพย์แจ็คก็ยังคงพูดกับแมรี่ต่อไปเขาบอกว่าตอนนี้เขาทำได้เพียงกล่าวขอโทษเธอเท่านั้นตัดภาพไปในวัยเด็กแจ็คเคยวาดรูปนกที่กำลังบินบนท้องฟ้าแอนเนตเห็นกระดาษใบนั้นแจ็คเองก็ยังคงรู้สึกผิดเขาบอกว่าแมรี่รับเขามาเลี้ยงให้ทุกอย่างกับเขาและเขาก็ไม่ได้ตอบแทนอะไรเธอเลยแมรี่ควรได้กลับบ้านเขานึกถึงช่วงวัยเด็กที่เขาได้ใช้ร่วมกับแมรี่ในอดีตในตอนนั้นเองแจ็คก็ยังคงพูดต่อว่าเขาจะเอาเครื่องเพชรไปนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาควรทำแต่เขาคงช่วยไม่ได้ครั้งนี้คงแย่และมันก็แย่ทุกครั้งแอนเนตเดินกลับมามองเขาแจ็คยังคงพูดว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะสามารถรอดได้และมาเจอกับแมรี่อีกไหมในมือเขาจับสร้อยคอและวางมันใส่มือของแมรี่พร้อมเดินออกจากห้องไปจากนั้นแอนเนตก็เดินตามเขามาและถามว่าเขารู้จักแซลลี่แมคเกลไหมด้านแจ็คก็ถามว่าเธอไปเอามาจากไหนซึ่งเธอก็บอกว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนแอนเนตก็บอกว่าเธอไม่เข้าใจอะไรในสมุดเล่มนี้เลยแอนเนตก็บอกว่าเธออดสงสัยไม่ได้เจนนี่บอกว่าเขาเป็นนักมวยและฉายาของเขาคือจอมเชือดนั่นคือข้อมูลสองอย่างที่แซลลี่บอกกับเธอเกี่ยวกับพ่อของเธอที่บอกว่าพ่อของเธอเป็นนักมวยและมีชื่อที่แปลกแบบนั้นเธอก็ถามต่อว่าเรื่องที่แจ็คบอกกับแมรี่เป็นเรื่องจริงหรอแล้วทำไมเขาต้องขึ้นชกคืนนี้ด้วยซึ่งแจ็คก็บอกมาว่าเรื่องมันยาวแอนเนตก็บอกให้เขาเล่ามาแค่สั้นๆจากนั้นแจ็คก็ถามว่าถ้าได้ฟังแล้วมันจะยังไงอีกแจ็คบอกว่าเขาได้เงินมาแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วอีกอย่างเขาคงจำคนชื่อแซลลี่ไม่ได้อยู่ดีก่อนเดินจากไปแอนเนตเนี่ยก็ได้ยืนนิ่งและมองเขาเดินออกไปที่รถต่อมาเธอก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเงินของเขาแจ็คเนี่ยก็บอกว่ามันไม่สำคัญหรอกแอนเนตก็บอกว่าเธอเคยจินตนาการว่าพ่อของเธอจะเป็นยังไงหรือหน้าตาเป็นยังไงแต่เขาเกินกว่านั้นไปเยอะแจ็คจึงบอกว่าเธอไม่เคยจินตนาการถึงเขาหรอกเพราะเธอไม่รู้จักเขาแต่แอนเนตก็บอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่เขาต้องรู้โลกข้างนอกที่หมุนอยู่บางครั้งมันก็หมุนไปคนละทางแต่พวกเราต้องหาสิ่งที่เราต้องการเธอได้ยินเจนนี่บอกว่าเขาเป็นนักมวยเธอเลยตามเขามาและคิดว่าภาวนาขอให้เขาเป็นพ่อของเธอและเธอก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่แจ็คก็บอกว่าเขาเคยเป็นนักมวยแต่เลิกไปแล้วเรื่องโลกหมุนอะไรนั้นมันไม่เปลี่ยนอะไรหรอกแอนเนตก็พูดต่อว่าเขาไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่เธอถูกส่งมาเพื่อช่วยแจ็คเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นลูกสาวของแจ็คหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเธอเป็นนางฟ้าของแจ็คแน่นอนและคงไม่คิดว่านางฟ้าอย่างเธอจะมาทำเรื่องสกปรกหรอกนะก่อนเธอจะหยิบซองเงินคืนให้เขาแจ็คเนี่ยก็ถามว่าเธอเอามาจากไหนแอนเนตก็บอกว่าเรื่องมันยาวแจ็ครับซองไปและเปิดดูด้านในและเขาก็กอดเธออย่างขอบคุณและบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าของเขาและหนังก็ตัดมาที่บิ๊กมาม่าก็กำลังมองท้องฟ้าในตอนเย็นซึ่งต่อมาพวกเขาก็เชิญนักมวยคนใหม่มาและกำลังดูวิดีโอที่แจ็คได้ชกกับนักมวยอีกหลายคนซึ่งพวกลูกน้องของบิ๊กมาม่าเองก็ต่างทำเงินจากการชกมวยมาเป็นจำนวนมากต่อมาระหว่างที่แจ็คขับรถไปหาบิ๊กมาม่าเพื่อคืนเงินก่อนที่รถของเขาจะขับเข้าไปในอาณาเขตของบิ๊กมาม่าซึ่งเหล่านักปาร์ตี้ก็กำลังสนุกสนานกันแจ็คจอดรถแล้วบอกว่าเดี๋ยวขอกลับมาแอนเนตก็ถามว่าอยากให้เธอเข้าไปด้วยไหม ซึ่งแจ็คก็พูดว่าเธอคงไม่อยากเข้าไปหรอกแอนเนตก็บอกว่าเธอก็ไม่อยากอยู่ข้างนอกเหมือนกันแจ็คก็บอกให้เธอล็อกรถและไม่ต้องดับเครื่องยิ่งดีจากนั้นแจ็คก็เดินเข้าไปด้านในเขาเจอบิ๊กมาม่าที่รออยู่และนักมวยหน้าใหม่จึงถามว่าไอ้หน้าหล่อนี่ใครก่อนวางซองเงินตรงหน้าบิ๊กมาม่าและบอกว่านี่แหละคือเงินที่เขาติดไว้แต่นักมวยหน้าใหม่ก็เหมือนจะไม่ชอบใจเขาเดินเข้ามาหาแจ็คจนบิ๊กมาม่าต้องบอกให้เขาหุบปากและบอกว่ายังไงเขาก็ได้ขึ้นชกเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเขาทว่าในตอนนั้นนักมวยหน้าใหม่ก็บอกว่าเขามาที่นี่เพื่อชกเอิร์นเนี่ยก็เตือนแจ็คว่าเขาไม่ควรย้อนบิ๊กมาม่าบิ๊กมาม่าก็บอกว่าแกได้ชกแน่ก่อนนักมวยหน้าใหม่จะออกไปแจ็คก็ถามว่าหาร่างใหญ่ได้แค่นี้เองเหรอบิ๊กมาม่าก็บอกว่ายิ่งร่างใหญ่ยิ่งล้มดังแจ็คก็บอกว่าแต่มันไม่สำคัญแล้วเธอได้เงินบิ๊กมาม่าก็พูดว่าเงินมันงอกใหม่เหรอแจ็คก็บอกว่าใช่ก่อนบอกเธอให้ลองนับเธอก็บอกว่าไม่จำเป็นแจ็คจึงบอกว่างั้นเขาไปแล้วแต่บิ๊กมาม่าก็ถามว่าเขาจะไปไหนซึ่งแจ็คก็บอกว่าไปจากที่นี่จากนั้นแจ็คก็เริ่มไม่พอใจเขาบอกว่าเขาจ่ายเงินแล้วก็คือจ่ายแล้วบิ๊กมาม่าจึงบอกให้เขามองออกไปข้างนอกน่าจะมีสักห้าร้อยคนเขาบอกว่าเขากลับตัวกลับใจแล้วแต่บิ๊กมาม่ากลับบอกว่ากลับตัวกลับใจไม่มีจริงไม่งั้นธุรกิจของเธอคงเจ๊งแล้วพร้อมบอกว่าเขาพ้นเคราะห์ไปอย่างหนึ่งแต่ยังมีอีกอย่างเธอบอกว่าเธอรู้ว่าแจ็คต้องการอะไรพร้อมบอกว่าอาทิตย์หน้าบ้านของแมรี่จะถูกประมูลและเธอยังคงนอนอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งเขาเป็นมวยรองอัตราแทงหนึ่งต่อเจ็ดด้านแจ็คก็มองเห็นช่องทางที่จะทำให้เขาได้เงินเพื่อไปไถ่บ้านคืนมาหลังจากนั้นแจ็คก็กลับมาที่รถเขาเริ่มเขียนบางอย่างบนกระดาษแอนเนตก็ถามว่าเขาทำอะไรแจ็คก็บอกว่ากำลังคำนวณอัตราการต่อรองซึ่งเธอก็บอกว่าเขาจ่ายเงินคืนไปแล้วนี่แจ็คก็บอกว่าจ่ายไปแล้วแอนเนตก็บอกว่าดีงั้นก็ไปกันแต่แจ็คก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนซึ่งในตอนนั้นเองแอนเนตก็เห็นคู่ชกร่างยักษ์ของแจ็คคืนนี้เธอถึงกับสบถออกมาแจ็คก็ตอบว่าใช่แต่เธอก็บอกว่าแจ็คโดนเล่นงานแน่แต่แจ็คก็บอกว่าเขาจะปลดหนี้บ้านได้แต่แอนเนตก็เป็นห่วงเขาและบอกว่าแจ็คต้องเจ็บหนักพร้อมขอร้องให้เขากลับไปหาแมรี่แต่ว่าแจ็คกลับปฏิเสธและบอกว่าฉันไม่มีทางเลือกเขาบอกว่าแอนเนตคือนางฟ้าของเขาและทุกอย่างจะเรียบร้อยก่อนที่แจ็คจะเดินออกจากรถแม้ว่าแอนเนตจะเรียกเขาก็ตามจากนั้นแจ็คก็กลับเข้าไปหาบิ๊กมาม่าแล้วถามว่าแทงหนึ่งได้เจ็ดหรอแล้วถามว่าจะยอมให้เขายืมเงินแทงไหมด้านบิ๊กมาม่าก็ถามความเห็นของเอิญเอิญก็บอกว่าเขาคิดว่าคนขาวนี้บ้าที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาบิ๊กมาม่าจึงบอกว่าเธอคิดว่าแจ็คแทงได้แต่พอเที่ยงคืนนี้จะไม่มีเวทมนต์อีกต่อไปถ้าเขาแพ้เขาจะเป็นหนี้เธอแต่ถ้าเธอไม่ได้เงินแจ็คจะต้องไปนอนกับสเกลลี่ในหลุมด้านแจ็คก็หยิบซองเงินกลับและบอกว่าเขาจะแทงบิ๊กมาม่าก็พูดว่าเธอจะคิดถึงเขาจากนั้นแจ็คก็เดินออกมาแอนเนตก็เดินมาหาเขาและถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าเขาทิ้งแมรี่ไว้คนเดียวที่บ้านไม่ได้และไม่คิดว่าจะมีใครเข้าใจเขาหรอกก่อนที่เขาจะถอดเสื้อแอนเนตก็ยังกังวลและบอกว่าชกไม่ไหวหรอกแต่แจ็คก็บอกว่าฉันสามารถจัดการได้ก่อนที่เขาจะวิดพื้นเพื่อวอร์มร่างกายแอนเนตบอกต่อว่านักมวยคนนั้นจะต้องฆ่าแจ็คแน่และอยากให้เขาล้มเลิกพร้อมบอกต่อว่าเธอควรเป็นคนพาเขาออกจากหลุมไม่ใช่ลากกลับเข้าไปในหลุมแต่แจ็คบอกว่าเขาไม่อยากฟังพร้อมไล่เธอกลับไปแอนเนตก็บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์มาบอกเธอซึ่งเธอก็บอกว่าแจ็คเนี่ยบ้าไปแล้วหรอแต่เธอจะไม่ทิ้งเขาไปแน่ ต่อมาบิ๊กมาม่าก็ออกมาพร้อมเอิญและยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนเอิญตะโกนว่าได้เวลาแล้วทุกคนเนี่ยก็ต่างโห่ร้องแอนเนตก็บอกว่าเธอหวังว่าเขาจะทำได้จริงๆทางด้านนักชกร่างยักษ์ก็รอแจ็คอยู่บนสังเวียนพร้อมกู่ร้องอย่างบ้าคลั่งบิ๊กมาม่าขึ้นประจำที่นั่งของเธอพร้อมเอิญก่อนที่แจ็คจะเดินเข้ามาพร้อมแอนเนตซึ่งคนดูก็ต่างโห่ร้องบอกว่าฉีกหน้ามันก่อนที่เขาจะเข้าสังเวียนแอนเนตก็ถูกกันออกไปพิธีกรก็แนะนำนักมวยร่างยักษ์ที่มีชื่อว่าแอ็กเขากู่ร้องพร้อมทุบไปที่ร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อและประกาศชื่อของแจ็คก่อนจะประกาศกติกาเอิญก็ถามบิ๊กมาม่าว่าถ้าแจ็คชนะล่ะซึ่งเธอก็หัวเราะเพราะคิดว่าแจ็คไม่น่ารอดหรอกจากนั้นแจ็คก็พูดกับเอนเนตว่าเธออย่าไปฟังคนพวกนั้นให้มองมาที่เขาแต่เธอก็บอกว่าเธอกลัวมากจริงๆแจ็คก็ปลอบใจเธอว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแต่แอนเนตก็ยังกังวลอยู่ดีในระหว่างนั้นแอ็กก็เล่นทีเผลอแต่ก็ดีที่แจ็คสามารถหลบทันและต่อยเขาไปที่ลำตัวหลายหมัดก่อนที่แอ็กจะสวนกลับจนแจ็คลอยกระเด็นแจ็คเนี่ยก็ยังลุกขึ้นพร้อมสวนกลับหลายหมัดพวกเขาต่อยกันหมัดต่อหมัดจนทำให้แอ็กโกรธเขาจึงพยายามเล่นลำตัวของแจ็คแต่ว่าแจ็คก็สวนกลับจนแอ็กทรุดลงด้านบิ๊กมาม่าเองก็นั่งไม่ติดที่ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดและไม่มีใครยอมใครโดยรูปร่างที่แตกต่างกันเหมือนแจ็คจะเสียเปรียบแต่เขาก็สามารถล็อกคอของแอ็กไว้ได้แอ็กพยายามลุกขึ้นโดยมีแจ็คเกาะหลังก่อนจะกระแทกกับกรงเหล็กและทุ่มแจ็คลงพื้นแอ็กเนี่ยก็เงื้อหมัดแต่ว่าก็ถูกแจ็คจับทางไว้ได้และแจ็คก็ต่อยสวนกลับไปจนมันหน้าหงายเหมือนกันก่อนที่แอ็กจะต่อยซ้ำหลายหมัดจนแจ็คหงายหลังแอนเนตก็เรียกชื่อแจ็คอย่างเป็นห่วงต่อมาแอ็กก็ลากคอของแจ็คด้วยมือเดียวให้ลุกขึ้นเอิร์นเองก็คิดว่าแจ็คคงต้องเสร็จแอ็กแน่ก่อนที่แอ็กจะเอาหัวกระแทกแจ็คและทุ่มเขาใส่กรงพร้อมเตะซ้ำด้านบิ๊กมาม่าก็พูดกับเอิร์นว่าอีกไม่นานแล้วจนแจ็คเห็นภาพตอนเด็กที่แม่ของเขานำเขามาทิ้งซึ่งเขาก็ปวดหัวมากในตอนนี้ทั้งเสียงกู่ร้องก็ยิ่งทำให้เขาแย่ในตอนนั้นเองฝนก็ตกลงมาแอนเนตก็สิ้นหวังและคิดว่าแจ็คคงไม่รอดแน่ซึ่งคนดูบางคนก็บอกไว้ชีวิตแจ็คบางคนก็ตะโกนให้จัดการเขาด้านแอ็กก็เดินไปดึงไม้กางเขนออกมาในตอนนั้นแจ็คก็คลานไปบนพื้นที่เปียกโคลนเหมือนเขาจะเห็นแมรี่ท่ามกลางคนดูเขาคลานไปหาแมรี่ก่อนที่ทั้งสองจะสัมผัสมือกันเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้และขอโทษเธอแมรี่บอกว่าไม่เป็นไรส่วนด้านแอ็กก็ดึงไม้ออกมาแมรี่ก็บอกให้แจ็คพักหายใจซึ่งในตอนนั้นแอ็กก็กำลังมาแล้วพร้อมบอกว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปแอ็กถือไม้มาก่อนจะยกขึ้นและในตอนนั้นภาพในวัยเด็กของแจ็คก็ผุดขึ้นมาเขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายปล่อยหมัดฮุกใส่แอ็กจนน็อกเขาได้ซึ่งทุกคนก็ต่างอึ้งแม้แต่บิ๊กมาม่าเองด้านแจ็คก็ชูมือขึ้นแสดงถึงผู้ชนะในที่สุดและภาพก็ตัดไปในอดีตในตอนที่แจ็คเป็นเด็กเขาคุยกับแมรี่ว่าเขาอยากรู้ต้นกำเนิดของเขากับแมรี่ซึ่งแมรี่ก็บอกว่านั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้พวกเราทุกคนก็ต่างตามหาตัวตนของตัวเองแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดก่อนจะพูดว่าเขาไม่มีวันได้รู้ว่าเขาคือใครหลังจากเขาคิดว่ารู้แล้วโลกก็จะทำให้เขาลังเลเธอบอกว่าที่เขาคิดเป็นเรื่องที่ดี และหนังก็ตัดภาพมาในตอนที่แจ็คในวัยผู้ใหญ่อีกครั้ง ซึ่งเขาก็กำลังนั่งคุยกับแมรี่ในวัยสาว แต่คนข้างๆกลับกลายเป็นแอนเนตแทน และหนังเรื่องนี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่าตอนจบเนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้ ว่าจะให้คนดูไปคิดกันยังไง และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน